คุณตาคุณยาย ปู่ย่ามาหาหลานสาวฝาแฝดลูกของบีมและออย ขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับนักร้องหนุ่มบีมกวี กับภรรยาสาวคนสวยออยอฏิพรณ์ที่ล่าสุดเมื่อวานวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ออยก็ถือฤกษ์งามยามดีเข้าห้องผ่าตัดคลอดลูกสาวฝาแฝดน้องสาวของพี่ธีร์และน้องพีร์แล้ว โดยบอกเลยค่ะว่าสาวน้อยทั้งสองนั้น หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูมากๆ ผิวนี่ขาวออร่าเหมือนกันทั้งบ้านเลย ซึ่งออยก็คงต้องพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลอีกหลายวันเลยทีเดียวค่ะ โดยสาวน้อยทั้งสองคนนั้นยังไม่รู้ชื่อนะคะ เพราะว่าบีมกับออยยังไม่ได้ออกมาประกาศ แต่ที่แน่ๆคือ หน้าตาเหมือนกับพี่ชายฝาแฝดมากๆ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาคนในครอบครัวนั้นเห่อสุดๆไปเลยค่ะ อย่างก่อนหน้านี้บัวสโรชาน้องสาวบีม ก็ได้มาหาหลานสาวฝาแฝดถึงที่โรงพยาบาลเลย ล่าสุดผู้ใช้ ติ๊กต็อก แอทกิริยา underscore กิยา ได้ออกมาเผยโมเมนต์สุดน่ารัก โดยเป็นภาพพ่อแม่ของบีมกับออย ซึ่งก็คือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมาเยี่ยมหลานสาว บอกเลยนะคะว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมากันครบเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะทางด้านของคุณย่าที่เก็บภาพน่ารักน่ารักมาฝากกันเพียบ เฮอหลานสาวไม่เบาเลยค่ะ แม้ว่าตระกูลนี้เขาจะมีลูกฝาแฝดกันมาหลายคู่แล้ว แต่ว่าปู่ย่าตายายก็ยังคงตื่นเต้นทุกครั้งที่มีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมาค่ะ ก็เอาเป็นว่าขอให้สาวน้อยทั้งสองคน รวมไปถึงออยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงฟื้นตัวไวๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก แอทกิริยา underscore กิยา และบีมกวี และเรียบเรียงข่าวจากขอบข่าวค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ